สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็มีโอกาสดีได้มาพ่อน้องแท่นห้อมกำลังมาขอ หวยอยู่น้ำยาอามอนเนาะค่ะก็มาไปเบิงไปชมน้ำกันเนาะค่ะ ว่าน้องแพนสิได้โตใดเฮาก็มาไปเบิงไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
ทิ้งลูกเราเด้อบัดเดี๋ยวพี่น้องเลย
ข้างล่างนี่พี่ว่าสั่นครับ
ยาว่าอยู่นี่
ยาว
ยาว่าล่างอยู่นี่ว่าซั่นหกหนึ่งออกแล้วสิเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่บาทนี่เนาะ
ข้างล่างอยู่นี่ว่าสั่น
เมื่อมันยาเพิ่นกินไปแล้วหกหนึ่งอ่ะพี่น้อง
อืมแต่ว่างวดบางหันก็ออกบนเนาะบัดนี้ยาว่าล่างว่าซั่น
อย่าสี่มาว่าลางอยู่นี่ว่าสั่น
โอ้แม่นแล้วบาดนี้ย่า
ยาเพิ่นบอกว่า ตัวเลขอยู่พี่แล้วว่าสั่นครับ เลขข้างล่างว่าสั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวมาเบิ่งครับ
อันนี้คือยายเขียนให้เนาะค่ะ
แมนนี่ยาคือเขียนให้เด้อ
อันนี้ยายเขียนให้เนาะค่ะ
จ้า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
เบิ่งเอาเด้ อ เบิ่งเอาเด้อเพิ่นให้เราเด้อ
ยาให้แล้ว
โอ้ยเมื่อยเมื่อยพระอาจารย์จะได้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC
พระอาจารย์ต้องถวายสังฆทานไง
ไปต้นตะเคียนมาเลยไปใช้ต่อครับ
จ้า
ไปพุ่งเขาจะรถปวดหรือจังไง
เป็นยังไงเนาะน้องแพนบ่เห็นโดนครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แล้วก็บ้านดุงละรับมารับเมี่ยงบ้านดุง
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้สารนักเรียนมันดุงอยู่ไอ้
ครับ เห็นแต่สมัยอยู่วัดบุรพา
ผู้ที่
ค่ะแมนค่ะแมน
รามเนาะครับครับ
กะว่าสิได้แห่อีกอยู่ล่ะค่ะ
ได้ได้ได้ตัวเดียวกันบ่ครับ
โอ้ครับโชคมัน
กะว่าสิได้แห่งวดนี้กะสิคันหมานกะสิได้แห่ได้ล่ำอยู่ล่ะค่ะ
โอ้เมื่อคืนผมมาไปท่อเมืองเทียเนาะ ผมก็ไปประจำเนี่ยนะ ครับที่สารนักเรียนผู้ที่โซ่เฮา
ไปกะว่า
วันที่ผ่านมาหมันบ่ครับ
หมานอยู่ค่ะงวดที่ผ่านมา
ได้ได้ตัวเดียวกันที่ครับผม
โอ้ครับครับโอ้ดีใจน้ำครับ
อันขี่รถ
สองแปดห้าครับท่านผู้ชม
คันนี้ปู่ศรีสุทโธอยู่ศาลหลักเมืองบันดุง
กับอันอันผู้รู้ก็อันเดียวกัน
โอ
อัน
้ย
สิโค้งกับเบิ้งแล้วได้ว่ามีรถบัดนี้
ตัวเดียวกัน
ก็เลยโค้งไปชนกับรถเก่ง
เมื่อวานนี่ก็ไปหาผู้รู้กัน
น้อยนึงนะคะข้างหน้า
สองแปดห้าเนี่ยบ่ครับผม
โอ้
จ้า
ก็เลยว่าโอ๊ยปูหรอกว่าสิบอกลูก
ครับ
อันนี้สามตัวสองคู่
ดีๆก็บ่บอกเนาะยังสิให้อันนี้อยู่เนาะหนูก็ว่า
ผู้รู้อันนี้ให้สองตัวเลย
ครับ
ก็เลยนำหนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะคะก็เลย
โอ้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
โอ
ค่ะก็เล้ยได้
เนาะ
ผมว่านี่ให้สามตัวด้วย
กลับไปกัน
ตรงตรงๆเลยเนาะทะเบียนก็ได้เนาะหกหนึ่งเก้าเนาะ
ผู้ซื้อทั่วให้แต่หาแปดบ่
แมนค่ะหกหนึ่งเก้า
ครับ
แปดห้าเนาะ
แปดห้า
ก็เลยว่าเอ้
โอ้ผู้ซื้อทั่วให้
สองแปดห้า
ยอัน
แปดห้า
อ่ะสอง
ปู
วันนี้บ่
แปดห้า
กัญญาเพิ่นเออก็เลยมาไหว้ปูกัญญาบ่ได้มาตั้งแต่ออกพรรษา
ครับท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นก็ได้ไป
อ๋อครับครับ
เข้าพรรษา
ถวาย
ช่วงเขาพรรษาก็ว่าเห็นกันเนาะครับ
ก็เลยค่ะช่วงเข้าพรรษาคือ
เพิ่งได้มาดิเนี่ยตั้งแต่หุ่นน่ะ
คือเพิ่นว่าให้ไปใส่แม่ค่ะก็เลย
ศาลหลักเมืองของปู่ศรีโทเฮา
อ๋อครับ
ได้มาอยู่
เพิ่นก็ได้มาแปดห้า
เพิ่งออกพรรษาก็เลยได้เพิ่งได้มาเนี่ยค่ะ
นะครับผมบัดนี้เพิ่นมา
ครับแต่กี้ก็เห็นน้องแพน
วัด
อ่าวัดป่า
เรื่อยอยู่
บูร
ดงตะเคียน
เนาะครับ
พากะยังบ่ทันได้ไปไหว้ปู่เทียค่ะ
มาไหว้แม่ยา อามอนเฮา
ครับผมครับผม
กะ
อ่า
เอา
กะว่าจะไปมามาไหว้ญาปนค่ะ
คือแม่อามอนเพิ่นก็ลงล่างก็ได้
หลายยากรเนาะครับ
สองแปดห้า
ค่ะ
เนาะ
ครับซึ่งเป็นตัวเดียวครับใช่ครับผม
กลับมาอีกก็สิไปไหว้ปู่อีกอยู่ค่ะ
ตัวเดียวกัน
ครับครับงวดนี้มีความมั่นใจตัวใดเนาะน้องแพนบาดนี้
แปดห้า
อันนี้เพิ่น
เท่าที่
ก็โตที่
ให้สามตัว
ที่ย่าให้เนี่ยบอกครับ
ค่ะโตที่ญา ให้นี่แหละค่ะ
กับอยู่ท้ายรถเนี่ยเนาะครับ
แมนค่ะ
แต่ก็อยู่ท้ายรถเลขสองตัวเลย
ก็คิดว่านี่แหละค่ะ เพราะว่าไป
อืม
อยู่ล่างสองตัว
นั่นมาเพิ่นกะ
ขึ้นแล้วนึงก็ฝันด้วยเนี่ยงวดมึงนึงอะฝันเนี่ย
ไปอยู่สันอันปู่ศรีสุทโธบ้านดุงเพิ่นกะ
ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวแบบว่า
เขียนให้ตัวนี้นะคะ
นัก
โอ้ตัวเดียวกันเลยบ่ครับ
ค่ะฟันให้ตัวนี้นะ
หกหนึ่ง โอ้เต็มเต็มๆเลยครับพี่
แมน
อืม
ฝันเกี่ยวด้วยนะงาเพิ่นย้ำให้
น้องเดี๋ยว ครับผม
เอาเอาพี่น้อง
อีกกัน
วันนี้มามาย่ำอีกมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเขียนตัวเลขให้นะครับพัน
มาย่ำอีกเป็นก็จะเป็นหนึ่งเก้านะครับเนาะ
ค่ะลองลองเบิ่งเด้อค่ะถ้า
ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อ
มักกะถ้าบ่มักกะพานถ้ามักกะอันนั้นคือว่านั่นแหละ
ครับผม ครับ FC ท่านครับ
จ้
ค่ะเฮาก็บ่ฮู้
ผม
า
เนาะว่าจะออกตัว
ค่ะ
ไปวิเคราะห์พิจารณา
ใดนะคะ
ครับ
จ้
เบิ่งนะครับ
ขอบคุณน้องแพทย์หลายๆครับ
า
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องแพน
เออได้โศก
ครับ
หลาย ๆ จ้า
ได้ได้ไปล่ำกันอีกเนาะ
ค่
ครับ
ไปม่วน
จ้
ครับ
กันอีก
ะ
ครับ
า
ถ้าโศกหมันออกตัวนี้มากอะสิได้ไปล่ำนะ
มาโชคมาก็สิ มาเฮ็ดให้ย่าเนาะมามุ้งให้
ครับ
คะกองเหย้าคือว่า
ย่าเนาะ
ครับผม
นั่นแหละค่ะ
ครับของ
จ้า
จ้
บอก
เงา
จ้า
เพิ่นบอกเพิ่น
เนาะ
า
ไว้ค่ะบอก
ท่านผู้ชม
จ้
บอกคนไว้
ผู้กั
า
จ้า
นยาเพิ่นไว้ว่า
พระอาจารย์ก็โทรไปนำนำนำเป็นได้สิมาเป็นได้สิมา
ถ้าหมันหมันหลายกะสิ จ้างกองเหย้ากะสิล่ำให้เพิ่นนะคะ
เป็นได้สิได้มานี่ล่ะ
สิมาล่ำนาญา
ล่ำอยู่นี่นะคะไปล่ำอยู่อันวัด
อ่ะ วัดบุรพารามน้ำครับ
บุรพาค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าเฮา
ค่ะโอ้
อ๋อ
เฮ็ดปูกันยาวไว้ค่ะ
ครับผม
สาธุก็ขอให้โชคมันเนาะค่ะเนาะ
เอาสาธุสาธุให้น้องแพนโชคดีเด้อครับ
ค่ะ ค่ะโชคดีเบ่สุกคนเด้อค่ะ
เอาสิได้เห็นกองเงาครับ
ค่ะขอบคุณค่
จ้า
แล้วก็ให้พี่น้อง
ะ
ขอบคุณค่
FC เฮาโชค
ขอบคุณ
ะ
ดีน้ำน้องแพนเด้อครับ
โชคดีน้ำกันค่ะ
โชคดีน้ำกันเดี๋ยวสิเขียนตัวเลขรอสักพักนะครับเดี๋ยวเขียนตัวเลข
โชคดีน้ำกันสุนาสุตาเด้อค่ะ
ค่ะ
งามๆ
อา
ลองลองเบิ่ง
ให้เบิ่งอีกครับ
โชคดีน้ำน้องแพนเด้อค่ะ
ตัวเลขค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่น้อง
ลูกอยู่ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเขียนไม้งามๆครับให้ทีมงานเขียนตัวไม้ใหญ่ๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
อันนี้อันนี้ อาจารย์ของแพทย์เราเป็นอะไรครับผมชื่อว่าอย่างน้อย
เป็นญาติกันมา
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งพี่ครับ
ครับผมญาติกัน
น้ำกันมาค่ะจ้ะ
ครับ
อยู่ข้างล่างว่าสั่นยามาบางหนึ่งมาบอกน้องแค้นว่าอยู่ข้างล่างเด้อว่าสั่นที่มาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
ครับคือ ของแพทย์ครับอ่า
หกหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งออกไปแล้วครับ
ทีมงานเป็นกลับมาได้
สองแปดห้า
ยังหกเก้าที่บ่ท่านออกครับพี่น้องหนึ่งเก้าก็ได้ครับหนึ่งหกก็ได้
ครับผม
หนึ่งเก้าก็ได้หนึ่งหกก็ได้เด้อพี่น้อง
ต้องเลยอันนี้
ครับผม อันนี้เด้อคือตัวจุดนี้เด้อบ่
แบบใจแบบ
ครับผมครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง
ของจริงแบบอันอย่างแบบนี้เป็น
ในค่ายรถซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นฝันได้เต็มเต็มๆเนาะเต็มเต็มๆตรงๆเลยครับผมวันนี้เพิ่นก็ฝันย้ำอีก
ครับ
มันก้นไปทาง
อ่าจาก
ใจแห้ง
หกหนึ่งออกไปแล้ว จะเหลืออยู่นะครับผู้ชมจะเหลือหนึ่งเก้านะฮะนี่ครับครับ เห็นไหมครับชัดเจน
เว้าไปเว้าอยู่หันเว้าอยู่
นี่ละค่ะเลข
หนึ่งหกหนึ่งก็ออกไปแล้ว
ยาอามอนเนาะ
ตัวเดียวกันเด้อ
อันนี้เหลืออยู่หนึ่ง
ค่ะ
กับบ้าน
เก้านะครับหนึ่งเก้า
ตัว
บ้านดุงอ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผม
เดียวกัน
จ้า
ตัวเดียวกันกับ
พี่น้อง
อยู่บ้านดุงวะค่ะสั่นค่ะ
นี่ไปเมื่อวานก็เอาตัวเดียวกันเด้อ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าก็ได้ครับ
แต่
ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ปู ปูหลุบไป
หกหนึ่งนะครับผม
บ้านดุงบอกค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ผู้รู้ผู้ทั้ง
นะครับผม
บ้านพุ่นละทั้ง
หกหนึ่งหกเก้าได้ครับ
เมืองเลยทั้ง
โอ้เมืองเลยเนาะค่ะ
บ้านพุ่นละ
โอ้จ้าจ้า
จ้า
เอามาได้เรายื่น
เป็นตัวเดียวกัน
อยู่วัดดงนาเพลินครับ
ตัวเดียวกัน
วัดดงนาเพลินวันที่ยี่สิบ
สองแปดห้า
เปิดเพื่อครับผม
สามปูฤาษีพันสีมา
อันนี้เพิ่นให้สามตัวนี่
แต่เก่า
มาขอเด้อครับ วันที่ยี่สิบสามปูฤาษีกับแม่น้อยสีบุญเรื่องคนสีมาครับ
แต่เก่าอันนี้ ญาเพิ่น
แต่ว่าตอนนี้ก็มีแล้วละครับ ตัวเลข
เพิ่นกันเบิ้งขันเบิ้งได้อยู่หมองนี้ก็เป็นเลขดิ
ตัวเลขตะเคียนครับตัวเลขแม่ตะเคียนมีแล้วครับ
ก็เป็นตัวเลขเฮ็ดสิหนึ่งเก้า
ตัวเลขแม่ย่าสมอนมีแล้วครับเดี๋ยวเอาล่อล่อ
เออแล้วแต่สิแปลเอาเด้อ
หนึ่งเก้า
ล่อกันเด้อพี่น้องเอา
ว่าแต่ถ้ามีบุญก็แม่น
มาทั้งสี่ก่อนมาเบิ่งตัวเลขใหม่ก่อนครับ
ละอันตัวเดียวกันนั่นละ
จ้า นี่
แต่
หนึ่งเก้า
แต่งวดเมื่อกี้นี้เพิ่นก็ก็ย้ำเด้จ้ะ
หืมหืม โอ
งวดไป้เมื่อกี้น่ะเพิ่นย้ำดิยาน่ะผ้าสุดท้ายน่ะเพิ่น
ตัวตัวที่ข้างล่าง
จ้า
ย้ำเลย
มันเขียนหนึ่งเก้าอะครับ
จ้า
เพิ่นย้ำบอกว่า
อืม
จน
ครับผมโอ้เป็นเลขล่างเนาะ
จนไปบ้านดุงเพิ่นจนรถมาต่ำเนาะเพิ่นแห้งคักขนาดนี้
จ้ะ
ครับผมโอ้แห้งแห้งดี
อืมเพิ่นแห้งคักเด้เพิ่นว่าให้ย้ำให้แล้วรถจนมาต่ำกูเด้
ครับผม
เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเพิ่นบาสิบ่บ่ไปไหว้ปู่นะบัดนี้เพิ่นเลยจัดหนักให้ว่า
อืม ครับผมโอ้จัดหนักให้มากเลยจริงวันนี้
อืม
จัดหนักให้
ครับผม
เพิ่นเลยมานั่นแล้ว ตัวเดียวกัน ไปมาแล้ว
ครับผมโอ
ไป้ไหว้ปู่มาแล้ว
สารปูรักเมือง
ไอตัวเดียวกันบ่ครับ
จ้า
ให้เปลี่ยนทางให้กันอีกครับผม
จ้า
อ่าสามที่แล้วครับผมส้ม
โอ้ไปปูหลุบมาแล้วแล้วก็ไป
ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี่ไปปู่
ปู่ศรีสุโธ
วันนี้ปู่ศรีสุโธนี่ละบ้านก็
จ้า
ปู
เลยอะ
แล้วก็ย่าอามอนตัวเดียวกันหมด
จ้า จ้าก็เลยอะ
ทั้งสามภูมิเนาะค่ะ
ก็เลย ซ้อนกันมาบ่ได้มาสักเทียตั้งแต่พูดแล้วจ้ะ
คุณนาขอเสียงจักหน้อยนะครับ ขอเสียงขึ้นจักหน้อยนะครับ
มันบ่มากะพาน
ไป ไปที่ปูหลุบก็ได้ตัวเดียวกันแม่นบ่ครับ
จ้า ไปที่ปูรู้ก็ได้ตัวเดียวกัน
สองแปดห้านี่เนาะครับ
จ้า มาปูรักสีสุโธปูสีสุโธเฮานี่ก็ตัวเดียวกัน
ปู่ศรีสุทโธที่
ตัวเดียวกันสองแปดห้า
บ้านดุง
ที่บ้านดุงที่คำชะโนดบ่ครับ
เนี่ยบ้านดุง
ที่บุญดุงครับผม
โอ้ที่
หลัก
ศาลหลักเมือง
บ้านดุงโอ้ที่บ้านดุง
หลักเมืองบ้านดุง
ศาลหลักเมืองปู่
ที่โอ้ที่
นะ
ศรีสุโธครับ
ศาลหลักเมือง
จนได้เอานางอยู่เนาะที่แรกคนบ้านมีหลายค่ะเด้นางอยู่กับปูแล้วขึ้นมาจังไดอ่ะปูน่ะน้ำแดงสิมาโหดนู้ยอ่ะว้ายปูน่ะเฮ็ดอีกแล้วเนี่ยมานี่ก็จะเก่งน่ะขาดเดียวอยู่
อ๋อ
ครับผม
ทูบอะใจ
ครับผมโอ
วันนี้ก็เลยว่ามึงน่ะมึงมาอีกมึงแบบนี้แหละมึงอะเพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานของปู่นะ
้ ครับผม
โอ้ครับครับเป็น
โอ้
จ้า
ลูกหลานปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานี่บ่ครับครับโอ้สาธุสาธุ
จ้า แมนแมน เพราะว่าปู่ที่เอา ท่านไทยมึงเพราะว่าเพิ่นน่ะไปอยู่บ้านน้ำมึงเด้
โอ้ครับผม
เป็นพญานาคเสียนเป็นเสียนเป็นหอนผู้เด้
ครับ
อืม
เข้าไปอยู่
ผมโอ้เป็นเสียงเป็น
ที่ครับ
ในบ้านน้ำพุ่นเด้อ
หอนเลยบ่
โอ้ปูปูไปอยู่ในบ้านน้ำหมดจ้ะ
จ้า
ครับ
ใช่เลย
เดี๋ยวรอสักพักเด้อครับท่านผู้ชมคุณนาเพิ่นจะเอาให้เบิ่งรูปปูรูปยาที่ไปอยู่น้ำเพิ่นครับ
เป็นรูปร่างปูหนาย่าผมเด้แล้วก็เป็นนั่นนั่นพร้อมเป็นหอน
โอ้ไปอยู่บ้านน้ำ
เป็นเสียงเลยเลยจ้า
แปดหากับสองแปดสองหานี่แหละครับพี่น้องไปตัดเอาเด้อครับ
ซื้อตัดเอาเด้อ
สองแปดสองห้าครับ
อืม
ง่ายๆเนาะครับเนาะ
จ้าซื้อตัดเอาอันไหนมากอะซื้อ
ซอยเด่นหกประตู
อืมสร้อยเด่นหกประตู
เขาเรียกซอยเด่นหกประตูนะพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชม ซึ่ง
เด้อ
อ่าเรียกขึ้นกับเขาเมื่อกี้เนี้ย
เนี่ยหอนเพิ่นดิน่ะบอนเบิ่งได้เลย
โอ้เดี๋ยวไปเห็นครับ
เนี่ย เนี่ยเป็นบนน่ะเนี่ยนะ
อืมมันเป็นเงานะครับผมว่าเป็นเงาที่เห็นโอ้
แล้ววันนี้เสียเป็นเงา นี่นี่ นี่
จังไดสีทายได้น้อยเนาะ
รู้คือกัน อันนี้รูปปูหนาปูนี่เนี่ย
ครับ
ปูนี่เนี่ย เนี่ยเห็นบ่
โอ้เสียดายพี่น้อง FC เอ้ยถ่ายน้ำเพิ่นบ่ได้มันเป็นเงา
เนี่ย
มันบ่ชัดครับ
มันเป็นเงามันบ่ชัด
ครับเป็นห้อง
แต่ว่าอยู่บ้าน
แต่ว่าเบิ่ง
ของชัดเจนครับผม
ชัดเด้
ในกล่องเพิ่นมันก็ชัดอยู่ค่ะ แต่ว่ามาเข้ากล่องเฮามันบ่
เบิ่งในกล่องเพิ่นแต่มาเบิ่งกล่องเฮามันบ่
ชัด
เออ
ชัดครับ
เนี่ยเนี่ย
ครับคิดมโนภาพเอาครับผม
เนี่ย
เอาคิดเอาครับคิดเอา
อ่ามโนภาพเป็นห้าเป็นหอนเป็น
เป็นหอนเนี่ยเป็น
อ่า เสียน
เป็นเชียนเนี่ย
อ่ามีหนวดนะครับผมมีหนวดมีเขี้ยวกันนะครับ
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ผม
เห็นปะ
เป็นนาปูเลยบ่จ้า
จีน
อันนี้เป็นโอ้ยเป็นหอน
แม่น
เอาเอามาให้เบิ่งน้ำแน่จ้า
เลย
มาทางนี้
หน้าปูเลยหน้าปูนี่
นั่นจ้ะเห็น
โอ้เป็นหาปูเลย
ชัด
จ้ะ
เห็นชัดอยู่ในไอ้
เด้อเด้อค่ะโทษเด้อค่ะ
อะไร
โทรศัพท์เพิ่นเห็นชัดค่ะ
เดี๋ยวโทษ
นี่เด้อเลขปูเลขยาครับ เลขยาเขียนใหายครับสองแปด
แสงบ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะน้อง
แสงแสงบ่ค่อยขึ้นเป็นได
อ่าเร่ง
สอง
แต่
แสง
แปดห้าครับ
ว่ายังยังเป็นภาพอยู่
เป็นภาพอยู่ครับผม
จ้ะ
ก็สิเป็นสอง
ท่านผู้ชม
เป็นทั้งปู
แปด
อ่า
ทั้งยา
กับสองห้า
อัน
เหมาะกัน
ครับพี่น้องครับ
นี้บ่เห็นนะครับผมแต่ว่าก็ขอให้ท่าน
อยู่จ้ะ อ่า
ให้พี่น้องตัดเสือครับ
ผู้ชม
เพิ่นเอาแล้วก็ให้เพิ่นนั่น
นี่แหละ
ครับผม
อืม
จ้ะ
เวลาไปทางไหนทางไหนก็
เอาเอาเบิ่ง
กลับเดี๋ยวผม
บอกเพิ่นจ้ะ
ผมมันไกลเล็กน้อยครับ
การ
โอ้เป็นรูป
เพิ่นมาซอยเหลียเขา
สองแปดห้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่สองแปดห้า
ปูอีหลี เอาเบิ่งเบิ่ง
เห็นบ่ครับพี่น้อง
สองแปดห้าบนนะครับผม
เห็นบ่น้อพี่น้องเอา
ส่วนล่าง
เนาะ
แต่ว่ามันก็
ส่วนล่างก็หนึ่งเก้านะครับผมท่านผู้ชมหนึ่งเก้าซึ่งมัน
เป็นอยู่เป็น
เดี๋ยวถ้าอัน
ก็ตรงกันกับอยู่
นั่นนะสิสิท้ายปีมาให้เบิ่งอีกหรอกให้
จ้า
ขยายมาให้เบิ่งอีก
จ้าจ้า
ครับครับ
มาอีกรอบหน้า
อันนี้รูปรูปองค์ปู่
จ้า
ซึ่งมันก็ตรงกันกับตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเด็ก
องค์ยาอยู่บ้านคุณนาเด้อครับ
อืม
ค่ายอะไรค่ายรถ
อยู่ที่บ้านคุณนา
เดี๋ยวมารอบหน้าสิเอาขยายมาให้
ค่ายรถของเพิ่น
โอ้
เบิ่ง
ซึ่งเพิ่น
เบิ่ง
กว้าง
งวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันช่วงถวาย
จังสันชัดชัดไปอยู่
โอ้เบิ่งตอนนี้ก็
ชัด
แต่ว่า
เห็นพ่อพ่อเห็นอยู่ครับ
ยังวะ
แต่ว่าคันเบิ่งในโทรศัพท์ทั้งนี้กัน
อืม อันนี้ก็เห็นเห็นเห็นอยู่มั่งครับ แต่ว่าพี่น้องก็ครับ
โอ้โอ้
อันนี้ก็เห็นอยู่ครับ
ช่อง ช่องนี้เห็นอยู่
ๆเอาเอารูปอีกบ่
นี่ครับท่านผู้ชม
ยังบ่
ครับ
งวดประจำวันที่
เออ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 ครับ
เออ นี่
งวดประจำวันที่หนึ่ง
ครับ อันนี้ก็เห็นอยู่มั่งครับ
พฤศจิกายน 2564นะครับต้นแต่
เห็นบ่ เดี๋ยวมาวันหน้าสิเอาอัน
พ่อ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 นันได้อยู่นะครับ พ่อพ่อ
สิอัน
อย่างไรนึกภาพ
ขยายมาให้เบิ่งใส่รูปนั่นมาให้เบิ่ง
ครับครับ
อืมพอนึกภาพ
กรอบใหญ่มาก
นี่ครับงวด
ออกอยู่จ้า
อ่าอ่าอ่า
เป็นไห้มา
อ่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นมะรำถวาย
ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับคุณนา
หลาย ๆค่ะ
จ้ะ
ครับ
งามอนเฮา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่คือเลขน้องแพนขออยู่นำย่าอมรวัด ดงหน้าเพิ่นเนาะค่ะ ก็ได้สองแปดห้าเนาะค่ะสองตัวก็สองแปดสองห้าเนาะค่ะ เลขล่างก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะค่ะ พี่น้อง FC มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง FC โชคดีกันสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ